สวัสดีครับ อยู่กับ Nissan Navara นะฮะ ตัวนี้ D40 ครับติดตั้งคิ้วล้อ 6 นิ้วกระดุมดำด้านฮะ งานสวยๆ 6 นิ้วฮะ เก็บงานล้อยื่นนะครับประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะฮะ งานสวยๆเลยนะครับ ติดตั้งแบบแปะกาวไม่เจาะรถนะครับ หรือต้องการเจาะเพื่อความแข็งแรงนะครับเราสามารถเจาะเพิ่มได้เลยนะครับ ในตำแหน่งนะครับที่รูที่เจาะมาแล้วนะฮะ แบบนี้ฮะ รถสีดำใส่ดำด้านสวยเลยนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น 2 ชิ้น มีชิ้นปลายกันชน 1 ชิ้น แล้วก็ชิ้นตัวรถ 1 ชิ้น จะได้ทั้งหมด 3 ชิ้นเลยนะครับ ในถึงข้าง นี่ครับ ปรับภาพนะวันนี้มืดหน่อยฮะ เนื่องจากว่าฝนกำลังมานะครับ นี่ครับสวยจริงฮะ งานติดตั้งเป็นกระดุมนะฮะตัวนี้ฮะกระดุมรุ่นใหม่จะเป็น6เหลี่ยมนะครับ กระดุมรุ่นเก่าจะเป็นปากแฉกนะครับ นี่ฮะสวยๆฮะกันตำรวจจับครับ มาดูด้านนี้ฮะ ด้านนี้ก็เช่นกันครับผมมืดหน่อยนะฮะ ตามต่อกันไปครับ ชิ้นปลายกันชนนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะฮะตัวนี้ฮะมีเส้นกั้นนะครับ ตาม curve ไฟนี่นะฮะลงมาแบบนี้นะฮะชิ้นงานลากยาวมานะครับ เข้ารูปกับตัวบังฝุ่นนะครับ แล้วก็เว้าถังน้ำมันนะฮะตัวนี้หลบถังน้ำมันเรียบร้อยนะฮะแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับใครที่มีความสนใจนะครับ ที่จะติดตั้งนะครับคิ้วล้อ 6 นิ้วกระดุมดำด้านแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ